สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับเกม 100 Life Simulator คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะครับ ขณะนี้อายุ 51 ปีแล้ว เราจะมาดูกันว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ จะได้ทำคลิปต่อไปมาเลยนะครับ ขณะนี้เรากำลังขึ้นเครื่องบิน แต่เรากำลังจะไปไหนครับ เฮ้ย เครื่องสั่น เกิดอุบัติเหตุเหรอเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย หลุดไปเลยเว้ย ทำยังไงอะครับ กระโดดเหรอบ้าไปแล้ว กระโดดกะอะไร ร่มชูชีพก็ไม่มี ไม่กระโดดหรอกครับ อยู่กับที่ดีกว่าครับผม แล้วมันก็ยังบิน ตาย <laughs> ผมต้องกระโดดร่มนะครับ หรือเรากำลังจะมีร่มชูชีพ อ๋อเขาให้เราตัดสินใจ ถ้ากระโดดเราต้องหา วิธีเอาตัวรอดแน่เลย เรามาลองดู กระโดดกันครับ เอ้ย กระโดดเฉยๆจริงๆเหรอ แล้วยังไงอะ เอารอดตายซะงั้นน่ะ โอเค ผมรู้วิธีเล่นแล้ว เราเป็น มาติดเกาะแล้ว โดดลงมาไม่ตาย เป็นแคทเอาเวย์แล้วครับ คิดถึงพ่อกับแม่จังเลย เพื่อนๆรู้จักหนังเรื่องแคทเอาเวย์ไหมครับ มนุษย์ผู้ชายติดเกาะ ที่อยู่กับวิลสันลูกบอลวอลเลย์บอลนะครับ โอ้ยหิวครับหิว หาอะไรกินดีกว่า กวาง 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 เอา มะพร้าว มะพร้าว โอ้โห ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง จับปลา จับปลา จับปลาก็ไม่ได้ เริ่มเสียใจแล้วครับ โอ้ย น่าเข้าค่ายวิชาลูกเสือครับ ขอความช่วยเหลือดีไหมครับผม แต่เขาเป็นคนป่า มีธนูด้วย ไม่เอาอ่ะ เอาอะไรดีอะเพื่อนๆว่าเลือกอะไรดีอะ แล้วจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมเนี่ย เขานับถือเทพเจ้าเนี่ย หรือเราจะทำตัวเป็นเทพเจ้าดี มันจับเราไปบูชาแน่เลย อย่าดุมๆเข้าไป ต้องหาวิธีก่อน โอ้ทนหิวไม่ไหวแล้ว แย่จังเลย ตายเลยค่ะ นั่นไง เลือกผิดพลาดมา2อย่างเลยนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเราเข้าไปหาคนป่า เราอาจจะทำตัวเป็นพระเจ้าใส่เขาก็ได้นะ ลองดูไหม โอ้เสียใจจังเลย เรามาเร่งกันให้ ไวขึ้น เว้ย เลือกอะไรดีครับ ขอความช่วยเหลือ อ๋อ เฮ้ย พาเรากลับไปด้วยกลับไปที่หมู่บ้านนะครับให้อาหารกินเย้ อันนี้คือแม่กับลูกเหรอ โอ้โห รอดตายแล้ว แล้วเขา ใช้ชีวิตกันอยู่บนเกาะเนี่ยสองคนเหรอ โอ้ยฝึกการต่อสู้ครับ ลองดูครับลองดู เข้าการฝึกไหนๆก็ไม่มีอะไรทำแล้ว แวะแวะแวะโอ้ยโดนตีถีบหน้าเลย <laughs> โอ้ยยิงที3ดอกเลยเหรอ ฝึกปีนเขาแล้วครับ อ๋อ อ๋อ1 ปีผ่านไป เป็นยังไงบ้างอะครับ1 ปีแล้ว โอ้นานยิงหมาป่าเลย เป็นไงล่ะครับ เป็นอาเชอร์แล้ว56 ปีแล้วครับชีวิตเราไปอยู่ที่ไหนเนี่ย <laughs> เราก็ยังติดอยู่ที่เกาะอีกนะครับ นั่นไงคิดถึงบ้านเมืองเราแล้ว อยากกลับเมืองครับเป็นคนเมือง เอ้ย เราจำเป็น จะต้อง เลือกว่าให้ไปนะครับเพราะเราไม่มีเพชรนะ เลือกที่จะไปครับ ไปกลับบ้านแต่ทำไงเนี่ย สร้างเรือหรือจะว่ายน้ำกลับไปดี <laughs> เพื่อนๆเลือกอะไรดีครับ ต้องสร้างเรือนะครับ สร้างเรือมา ตักไป โอ้โห ฟันทีเดียวต้นไม้ขาดเลย มา วิทยายุทธของเราล้ำเลิศโอ้โห แล้วเราจะรอดไหมเนี่ย <laughs> โอ้ตาย แพแตกครับแต่เราเห็นเรืออยู่ข้างหน้า เอ้าฉลามแดก ทำยังไงอะ เราไม่มีตัวเลือกอะ ถูกบังคับเหรอ ทำยังไงอะครับถูกบังคับให้ซื้อเพชรอะครับ เล่นต่อไม่ได้แล้วอะ ถูกบังคับครับ ทำยังไงดีครับ แล้วเราไม่มีเพชรอะ แล้วเราเลือกอันนี้เราก็แพ้อีกอะสิ ว่ายน้ำเลยเหรอ ขนาดเมื่อกี้อยู่ในแพงตายเลย โอ้ เก่งเกินไปแล้ว ฉลาม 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 เอ้าแล้วเมื่อกี้แพแตกฉลามกิน เราขึ้นเรือแล้วครับ เย้รอดตายแล้วเว้ย ไปครับ โอ้โห เบ่งพลังแล้วครับ โอ้แก่แล้ว <laughs> เป็นลุงแล้วครับ56 ปี58 ปีแล้ว ได้เวลาท่องเที่ยวครับ ไปท่องป่าดีกว่า อ้าว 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 ต้องไปทางซ้ายสิครับทางขวาน่ากลัวมาก อ้าวหมี เขาบอกไว้ว่าแกล้งตายครับ โดนแดกแน่เลย ว่าแล้ว <laughs> ชีวิตจริงใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> เจอหมีต้องวิ่งหนีนะครับ <laughs> ถ้าเราเลือกทางขวาจะเป็นยังไงอ่ะ อยากรู้ครับลองดูไหม เรามาลองเลือกทางขวาดูนะครับ อ้าวเผ่ามนุษย์กินคนเหรอ ซอมบี้ อะไรอ่ะ
Nigaraka, Urpona.
อะไรอ่ะ ผีเหรอ มันคืออะไรอ่ะ อ้าว วนกลับมาที่60 ปี เกิดอะไรขึ้นนะ ไปเข้าคาสิโนแล้วครับ
Huh?
เอ้ย
Mimina Nolla.
อ๋อเล่นหน่อย เผื่อจะมีโชคบ้างครับมา อะไรอะครับเนี่ย เอ็ด2 ตัว โอ้ย โอกาสอย่างนี้ จะออินไหมครับ มาเที่ยวมาเลย ผมไม่ได้เล่นกันบ่อยๆหรอก ครับ
Duga. Tantan.
มาเอาไหมอ่ะ
Roy Momboka. Himatoto.
แจกมาแจกมา แจกมา
Laisana.
แจกมา แจกมาเลยครับ โอ้ตายแล้วเอ็ดไปอยู่นู่นแล้วครับ ตองเอ็ดแล้วครับ ย่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า แต่เขาแจ็คเขาเลี้ยงอ่ะ ตา หมดตูดเอาอีกมา อะไรครับ9 แต้ม8 แต้มเอาเราแอบเห็นของเขาแล้วครับ ไปทำอะไรครับกดนะครับ โอเคจะดูแล้วครับ อ้าวงี้ก็เสร็จสิจ้า ตามไปเลยดีดนิ้วดังปะ จะต้องเอาคืนจะต้องเอาคืน คู่2คู่9ดู คู่2คู่7ครับ ดีนะที่ไม่จะเจอหมี62 ปีแล้วครับแก่แล้วครับผมยังจะมาสมัครงานอีกเหรอ เขาบอกวันนี้คุณจะทำอะไรเนี่ย
No, no.
โอ้ย MRI สแกนเราป่วยเหรอ เรามาหาคุณหมอ โอ้ยตายแล้ว แก่แล้วอ่ะ โอเค แค่2 นาทีนะจ๊ะ โอ้ย เรามีชีวิตอยู่คนเดียวแล้วนะเนี่ยตอนนี้ โอ้ย ฝันใช่ไหมเนี่ยย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง นี่ตัวเราตอนเด็กเหรอ ทำไมมันขาวไปหมดเลยอ่ะ อะไรอ่ะ
Hey.
เอ้ย หนอนชาเขียว เออใช่เธอคือใครอ่ะ
Trai mamai.
เป็นคนต้อนรับของพระเจ้าเหรอ
Or papara.
เออจะไม่เชื่อเธอ หรอก
Mala luna.
หน้าตาไม่น่าไว้ใจเลย
Destai.
เออ หลุมอะไรอะครับ หลุมอะไรอะ อ้าว แล้วจะพาเรามาทำไมอะครับเนี่ย เออฟื้นแล้วเหรอ ตายเลย ตายตอน62 ปี ไม่นะ เออ จริงเหรอ อ้าวกลับไปเกิดใหม่อะครับ กลับไปเกิดใหม่ ทำไมอ่ะ จ้ออีกทีหนึ่งนะจ๊ะ จ้ออีกทีหนึ่งครับ อ้าว เราจะเลือกเด็กคนไหนดีอ่ะ เรากลายเป็นทอมบอยไปแล้ว ชื่อคีล่า โอเค มาลองดูครับคีล่า เกิดใหม่ ตายนะ ถ้าเราไม่อยากเกิดใหม่อะ เป็นเด็กอยู่ในรถ พูดไม่ได้ เลือกอะไรดีอะซ้ายหรือขวา ถนัดขวาเลือกขวาครับ
Hmm?
อะไรเนี่ย เราถูกเอามาทิ้งเหรอ
My God! Hey!
อ้าว ไม่ถึง100 ปี อ้าว แข่งวิ่งเด็กครับ ไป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 ที่หนึ่งแล้วครับ ที่หนึ่งแล้วครับ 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 รอก่อนครับ ไปสิครับ ไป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  นั่นไง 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 วิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับ ที่สามครับ เอาใหม่นะครับ วิ่งเลยครับ สตาร์ท ไปนำโด่งแล้วครับนำโด่งเลยครับ วิ่งสิวิ่งสิวิ่งสิอย่าไปกลัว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 โอ้โหโดนรถก็ไม่เป็นไรครับ อ๋อเราเอียงซ้ายเอียงขวาได้ครับ อย่าไปกลัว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  วิ่งนะครับวิ่งแล้วที่หนึ่งเลยครับ <laughs> 5 ขวบครับ5 ขวบครับ มา ถึงเวลาอาหารแล้วครับ ทำยังไงดีครับ อ๋อเด็กผู้ชาย กินกับเพื่อนดี
Miniminola.
อ๋อ โอเค พอจะเข้าใจแล้ว ไอ้นี่เขาเสนอมุมมองอีกฝั่งหนึ่งของตัวเรา ที่เราไปเจอกับคนอื่น แต่จริงๆเราก็อยากจะกินกับเขานะ เขาอุตส่าห์มาชวนเรา เอาเราลอง
Ага.
จริงด้วย
А-та-та. Рупо.
เราต้องเรียนรู้กันไปก่อน แต่เรารู้แล้วว่ามันไม่โอเคกับ การเล่นแบบนี้อ่ะ
Эй, эй!
Ага.
จะเล่นบาสกับคุณพ่อเราดีไหมเนี่ย เอาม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 าพ่ออยากเล่นนะ โอ้ ยา สุดยอดไปเลย
Hey!
ขอลองบ้าง ขอลองบ้าง ต้องเอาสีเขียวนะครับป๊อ
Huh?
นี่ไงล่ะ อายุ8 ขวบแล้วค่ะ อ้าว ลงแข่งบาสแล้วค่ะ ตัวเต็ง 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 แต้มเดียว แต้มเดียว เทคชูดเลย เราเก่งอยู่แล้ว มา อ้าว 4-1 เหรอคะ จริงเหรอ อ๋อ เรามองไม่เห็นเพื่อนเราเลย แล้วจะส่งให้ใครอ่ะนอนเพื่อนเราคนเอาส่ง สแลมดัง อ้าวไม่ใช่ อ๋อทำไมทีมเราใส่เสื้อไม่เหมือนกันนะ9 ขวบครับ อ้าว งานจิตอาสานะครับ ออกนอกสถานที่ เรียกแขกหน่อยเร็ว คุณป้าคะซื้อขนมหน่อยไหมคะ
Hey!
อะไรเนี่ย Put on a snow หมายถึงอะไรอะ Trip her จอยกับเธอเหรอ ไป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  อ้าว ไปขัดขาเขาเร็วจริงๆเลย
Карафана! Пурпона!
เร็วจริงๆเลยเรา
Ага.
โอเคโอเคโอเคขออีกทีหนึ่งนะคะ คุณป้าค่ะคุณป้าค่ะ อ๋อเต้นครับ เอาไปเลยจ้ะหนูหนู โอเค ก็ยัง9 ขวบอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ้าวเราไปเข้าป่าแล้วอะไรอะไปวัดเหรอ ฮะ มันมีสถานที่แบบนี้ด้วยเหรอ เราเป็นแองเจลิน่าโจนแล้วเหรอทูมไรเดอร์เหรอ ฮะ โอ้ยอะไรเนี่ย ดูสิ นั่นเงินหล่นมาเต็มเลยตายห่าเลย <laughs> ช่วงหลังๆนี้ผมเลือกไม่ค่อยจะถูกเลยนะครับ <laughs> มาครับ โอ้โหลอยได้เลยครับทีนี้ องค์เทพสามตา โอเคครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเราค่อยมาต่อกันนะครับ ว่าเราจะเป็นยังไงตอนนี้เราโตเป็นสาวแล้วครับ เราเริ่มเป็นสาวแล้วครับ11 ปีนะคลิปหน้ามาดูกันถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ มีเวลาแล้วผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีจ้า